ครับวันนี้เรามาอยู่กับบ้าน นุ่นบอบ้านโคหงบ้านนนพรมแถวๆนี้แหละครับตำบลลำโขงครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มา เยี่ยมสวนใหม่ปลูกได้ปีหนึง แม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อใบเล่
ชื่อใบเล่นะครับเดี๋ยวผมคุยกับแม่เองครับโอเคครับ คุณแม่ชื่อใบเล่เนาะ
จ้ะ
เราอยู่กับบ้านอะไรตรงนี้
อยู่บางขหงแต่
บ้านโคหงแต่ว่าเราเข้ามาทางบ้านนนพรม
จ้ะ ทาง จ้ะ
ปากทางบ้านนนพรมเข้ามาแป๊บหนึ่ง
ทางจะ ปากทาง มาถึงสวน
ประมาณสัก100 เมตรเนาะ
จ้ะ
200 เมตรก็ถึงโอเคครับ
จ้ะ
นายชื่ออะไรลูก
เกรียงไกรครับ
ชื่อเกรียงไกรเกรียงไกรนามสกุลอะไรลูก
ครับ จันทร์อรัญครับ
จันอรันคุณแม่ชื่ออะไรต้องชื่อเจ๋ง
ชื่อใบเล่จันอรัญ
ใบเล่จันอรันโอ้ทำไมชื่อเพราะจริงๆนะนึกว่าเหมือนแดงใบเล่
จริง
ตรงนี้สวนปลูกใหม่เปิดใหม่เนาะ
ครับ
จักปีแล้ว
เพิ่งได้
เพิ่งได้
เพิ่งได้ปีแรกครับ
ปีแรก
ครับ
ปลูกตั้งแต่ช่วงเดือนไหน
ปลูกตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภาครับ
พฤษภา
ครับ
ตอนนี้วิธีการปลูกสวนใหม่ก็คือ ขุดหลุมขุดบ่อ
ครับ
เอาอะไรนะเอาขุดบ่อนี่มา
จ้ะ
ครับพูดบอก
แล้วก็มาถมที่
ครับ
ที่จะของไม่ได้เอาดินไปขายอื่นหรือว่าเอาดินก็อื่นมาผสมอะ
ไม่ได้ดินไปอื่นครับ
ไม่ได้ไม่ได้มีแต่
ไม่มีครับดินมีแต่
อ๋อ
ดินนี่บอ
ดินก็นี่แหละครับ
ดินอันนี้เป็นดินแบบ
ดินขี้กระทานะ
ขี้กระทาขี้เกลือเนาะ
ครับ
จ้ะต้นแบบ
ไม่ค่อย
ที่ตรงนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่ามันมีแต่ป่าลำพันธ์
อ๋อ
ก็เลย จกบ่อ มาถม
ที่เข็นคันยิบยิบเนี่ยคือหมดนะครับหมดแดง <laughs> แต่นี่อันนี้มาสวนกันไหนครับเนี่ย
สวนก็นี่แหละจ้ะนี่เพิ่งเก็บได้สอง
สวนกันนี้ว่ามีต้นใหญ่อยู่สักต้นเนาะ
มีต้นใหญ่อยู่ เจ็ดต้นครับอยู่นู่นครับ
ตรงไหนฉีดดู เจ็ดต้นอ๋ออันนี้ก็ได้มา
อยู่ข้างนอก
เรามีสวนก็อื่นไหม
มีอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
มะขามเทศ อันนั้นประมาณปีนึงเหมือนกัน
จ้ะ
อันนั้น2 ปีกว่า
อัน2 ปีได้อันปีหนึ่งก็มีเพิ่งปลูกพร้อมๆกันนี่แหละจ้ะ
อ๋อแสดงว่าได้ช่วงนี้ก็ได้ผลผลิตอยู่ใช่ไหม
ครับ
จ้ะเพิ่งได้มันเพิ่งออกได้มี
ได้ดึงไหมได้ดึงไหม
ได้วันหนึ่งวันละ10 กิโล
มีหลายที่เนาะ
จ้ะ
มีปลูกเขาปลูกน้ำได้เขาได้ว่าที่เป็น60กว่าไร่ใช่ไหม
จ้ะ
ปลูกเขาปลูกน้ำที่หลายเนาะคนแถวนี้คนร่ำรวยแล้วแถวนี้มีหลาย <laughs> หลายเจ้าแถวนี้ก็ปลูกมะขามเทศหลายหลายเจ้าไปนาย
หลายครับ
ประมาณสักเจ้า
โอ้ประมาณไม่รู้ 20นะครับ
ปัน ก็นี่มัน เกือบห้ามันเกือบ30กว่าลายอ่ะ30 40ลายเนี่ย
แต่นี่ เราเดี๋ยวถามนิดไอ้กิ่งพันธุ์นี่เรามาจากไหนสวนเปิดใหม่นะ
สอนเองครับ
ต้น
เราทำเอง
ครับ
จ้ะ
แสดงว่าเอาสวนเก่าเรามา
ทำเอง จ้ะ
ใช่ครับ
เราต่อแล้วก็มาขายเด้งที่เหลือก็มาปลูกนี่เป็นพันธุ์อะไรส่วนใหญ่
จ้ะ จ้ะ
เพชรนนทไทยครับ
มันเป็น
เพชรนนไทยหรือเพชรพรหมสอนที่เขามาเปลี่ยนมา
จ้ะจ้ะจ้ะ
ใช่ครับครับ
โนนสูงเนาะ
เป็นเพจโปรโมชั่น
อะไรนมสดอะไรที่
นี่กำลังจะทำนมสด
อันนี้ใครส่งเสริมใครส่งเสริม
เพราะว่าเกษตรแปลงใหญ่ เกษตรจ้ะ เกษ
เกษตรแปลงใหญ่
ตรแปลงใหญ่เขาจะทำเกษตรแปลงใหญ่กับเกษตรโนนสูง
เอานมสดมาฉีด
จ้ะ
ให้มันแบบแปลกหอมหวานอะไรเหมือนที่
มันมีแบบจ้ะจ้ะเหมือนหวานมัน
พุทรานมสด
จ้ะ
ของวังน้ำเขียวเขาเนี่ย
จ้ะจ้ะจ้ะ
อ๋อกรอบแล้วนี่ก็ได้ความรู้ ขั้นปีแรกที่เราทำเนี่ยเราทำยังไงขั้นตอนในการปลูกพอขุดมาปุ๊บน้ำนี่เอามาจากไหนหรือน้ำฝน
น้ำ
น้ำฝนครับก็น้ำที่สูบจากวิ่งหน้าเขามา
น้ำ สูบเขาไว้
ช่วงนี้มันน้ำ
จ้ะ
สิงหากันยาน้ำมันไหลเนาะ
ครับ
จ้ะ
ก็มาปุ๊บตอนนี้เราก็มารดน้ำทุกวัน
ครับ
ไม่เราไม่ใช่สายยางเนาะ รถ
ใช่ครับ
หึ
สายยางรถ
สายยางมีท่อมีอะไร
มีท่อนู่นสูบอยู่นู่น
มีท่ออยู่นู่นครับ
ใครมีสูบดึงสตาร์ทแล้วก็เอามาฉีด
ครับ
จ้ะ
วิ่งลายอะไรเอาไม่ใช่ระบบน้ำหยดเนาะ
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่จ้ะ
พอมันสวนมันไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ ถือว่าปีหนึ่งนี่เริ่มออกผลผลิตยัง ไม่ถึงปีซ้ำเนาะ
ไม่
ไม่ถึงยังไม่ถึงปีดีครับ
จ้ะไม่ถึงปี
6-7 เดือนเนาะ
จ้ะ
เราเริ่มคิดว่าเราได้ผลพอใจไหมกับมันเจริญเติบโต
ก็ พอใจแล้วครับทำแค่ปีหนึ่งครับ
เนาะ อันนี้ปีนี้เรามาดูไกลๆดู นี่ดูต้นนะตอนนี้ออกดอกเนาะ
ครับ
เรา
ออกดอกเพิ่งเก็บเมื่อกี้
ได้เก็บบ้างยังลูก
ได้เก็บแล้วครับ
แค่6-7 เดือนนี่เนี่ย
ครับ
โอ้ยทำไมมัน
ได้ประมาณสัก50-60 โลแล้วป่ะเนาะ
ได้
เนี่ย
50จ้ะ
เนี่ย
ตั้งแต่เริ่มเก็บมานะครับ
จ้ะเนี่ย แค่ตอนนี้นะนี่
ครับ
แต่มันมีแต่ฟัก
ไม่ถึงปีได้50-60 โล แสดงว่า ถือว่ามันชอบดินประเภทนี้
เขาดู จ้ะ
ครับ
นะ
แล้วก็ยิงดินยิงขี้เกลือยิงตะหวาน
ยิงเกลือตอนนี้ขาวนะครับขาวเป็น
จ้ะมันขาวมันเกลือ
นี่ขาวเป็นขี้เกลือ
จ้ะ
ขี้กระทานะครับ
จ้ะมันชอบ
อย่างนี้แหละ
นะครับ
แบบนี้
ครับมันชอบ
เนี่ย
จ้ะถ้าดินดีๆ แถวบ้าน แถวจักราชเขาเอาไปปลูกเขาก็รสชาติมันไม่เหมือน
เราจะกลายไปปลูก เนี่ย
นี่อันนี้จะหวาน
โอ้เหรอ แถวอื่นเอาไปปลูก
จะหวานจะกรอบ
แต่ไม่ค่อยรสชาติเหมือนเดิม
ไม่เหมือน
โอ้เป็นความรู้ดีความรู้ใหม่เนี่ย
เอามาดินกับ ดินขี้เกลือนี่ดินขี้เกลือได้ยิ่งดี
โอเคครับได้วันนี้ก็ได้ความรู้ กับสวนคุณเบเล่เนาะอันนี้ก็เริ่มติดลูกเนาะ
จ้ะ
แล้วก็50-60 ลูกแต่นี่เราถ้าขายเป็นสวนใหม่เองขายจากบาทหรือตามตลาดทั่วไป
ตามตลาด
ตามตลาดทั่วไปนะครับ
ประมาณช่วงนี้วันนี้วันที่7 กุมภาพันธ์ 64ว่าขายโลเท่าไหร่
ครับ
ปีนี้แต่ปีนี้ได้ข่าวออกเยอะใช่ไหม
ขาย
จ้ะ
ครับตอนแรกก็80ตอนหลังๆมาก็เหลือ50ครับตอนนี้
อันนี้50 บาทอ่ะอย่างนี้เนาะอันนี้ขัดไหมถือว่าขัดไหม
ครับ
ไม่ขัดก็ไม่ขัดก็
อันนี้ ก็ไม่ถือว่าเชิงว่าขัดนะครับ
เอา
โอ้แต่ใหญ่เองเต้งไหนเนี่ย
ครับ
แต่มันเป็นต้นแรกไงต้นปีแรกปีแรกมันจะเป็นนี่เลย
โอ้อย่างใหญ่เลยเนี่ยอย่างงามเลยเนี่ย
ครับ
โอ้มีแต่งามๆอ้วๆครับเนี่ย
จ้ะ
โอ้ อ้วๆอย่างดีนะครับเขาขายในเท่าไหร่ถ้าวันนี้ถ้าไปขายเนี่ยกำลังจะไปขายได้จักโลครับเนี่ย6-7
ครับ
โล
ได้ประมาณ6-7
6-7 โล
โลนะครับตะการ
วันนี้ไปขายกันไหน
เขาสั่งกับบ้านครับ
เขาสั่ง <laughs> เขาสั่งก็จะส่งเครื่องลงเคอรี่อะไรแบบเนี้ย
อ๋อนี่อย่างดีเนี่ยคนในบ้านนั้น บ้านอะไรเราอยู่บ้าน
บ้านเขาหงครับ
อะไรไปส่งเคอรี่ไปส่งไปจาก
ครับไปส่งไปต่างจังหวัดนะครับ
เราจะไปส่งเองเลยเนี่ย
ครับ
จะส่งไปให้ลุง
อ๋อลุง
ลุงเขา
ราคา
ไม่ใช่เราจะส่งไปให้เขา
ไปให้กินเฉย
จ้ะเพราะว่าเขา จะทำงานอยู่ไอ้อัยการอยู่ขอนแก่น
ๆ คล้ายๆแจกญาติพี่น้องกันกิน
จ้ะ แจกกินก่อน
ลองชิมดูก่อนเนาะ
จ้ะ
โอเคครับวันนี้ก็มา มีอะไรแนะนำเกี่ยวกับสวนใหม่ไหม
อยากมา
ลองไปถึงการสวนใหม่ทำมันทำยุ่งยากไหม
มั
<laughs>
การทำ
นไม่ยากแล้วครับ
มัน
มันก็ประหยัดเวลา
กับที่ตรงนี้ถ้าเกิดทำนาเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ
เพราะมันเป็นขี้เกลือแล้วก็เป็นลำพันมันจะขึ้นเต็มเลย
อ๋อ
มันจะเป็นลำพันเองเขาบอกว่าที่ทำยังไงก็ดูพื้นนาตรงนั้นน่ะเดินนั่นก็มีแต่ลำพันก็เลยอย่างนี้มันเป็นลอกนี่ก็เลย ทำมาขุดทำ มะขามเทศ
คงดีกว่าเนาะเพราะว่า
จะปลูกอย่างอื่นก็ไม่ได้
ใช่ไหม
ครับ
แต่
แต่ขนาดลองปลูกไอ้ กิมจูอ่ะไอ้ฝรั่งกิมจูก็ไม่ขึ้นนั่นน่ะมีอยู่
ฝรั่งกิมจู ไม่ขึ้นมันเค็มเนาะ
มันเค็ม
ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นมะขามเทศอย่างเดียว
มะขามเทศดีจ้ะ
ของอำเภอโนนสูงเอง ครับวันนี้ก็มาดีใจครับมาว่า
แต่ปีนี้เขาก็ไม่นั่นไม่มีงานไงเพราะว่า
โควิด
จ้ะโควิดตอนแรกเขา
เขาก็ปิด
อบตพวกนายกเขาก็จะจัดให้
อืม
เลยก็บอกว่าตอนนี้ยังจัดไม่ได้
อ๋อ
ตอนนี้ยังจัดไม่ได้แกก็เลยงดไปก่อนปีนี้
อืม
ที่นี่ก็ตลาดก็เชิงล้น
ครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมาเยี่ยมสวนใหม่การปลูกดูแลไม่ยากก็ขุดธรรมดาแล้วก็ใส่ปุ๋ยรองพื้น
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
ใส่ปุ๋ยเคมีดา
ครับ
บ้างไหม15 15 15ใส่ถึงไหม
ใส่ครับ
ใส่แต่ไม่ใส่มากใส่
ใส่นิดหน่อย
ตัว
ส่วนมาก
จะใส่ขี้งัวนะครับ
จะขี้งัวเพราะว่าสวนเจ้าของเจ้าของเลี้ยงวัวได้จ้ะ
อืม เลี้ยงงัว อืม
ก็เอาใส่ก็ใส่ถุงมาก็ลูกมันก็เอามาใส่
อืมเศรษฐีงัวโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ